มาต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ นายวรวีร์ มะกุดีตัวเต็งประธานสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียค่ะ ก็พลาดโอกาสในการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของวงการลูกหนังเอเชียนะคะ หลังจากที่มติที่ประชุมไว้ใจนะคะ ให้รองประธานชาวจีนนั่งรักษาการไปอีกหนึ่งปีค่ะ ก่อนที่จะจัดการเลือกตั้งอีกครั้งในปีหน้าค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ลงมติในที่ประชุมวาระพิเศษในวันนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะว่าการจัดการเลือกตั้งประธาน เอ เอฟ ซี คนใหม่แทนโมฮัมเหม็ดบิน ฮัมมัมได้ในปีหน้านะคะ ก็ส่งผลให้จางจื้อหลงค่ะรองประธานอาวุโสชาวจีนก็ยังคงรักษาหน้าที่นะคะคือทำหน้าที่รักษาการต่อไปค่ะก่อนหน้านี้นายวรวีร์ มะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบินฮัมมัมได้รับการคาดหมายนะคะว่าได้รับการเสนอชื่อและก็ถูกเลือกเป็นประธาน เอ เอฟ ซี คนใหม่ ทางนี้ที่ประชุมซึ่งประกอบด้วยบอร์ดบริหาร เอ เอฟ ซี สิบเก้า คนมีมติจากการอ้างอิงระเบียบข้อบังคับของสหพันธ์มาตรา สามสิบเอ็ด วรรคที่ สิบห้า อันเนื่องมาจากคำตัดสินของคณะกรรมการจริยธรรมของฟีฟ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าหากตำแหน่งประธานสหพันธ์ว่างลงให้รองประธานอาวุโสซึ่งก็คือจางจื้อหลงเข้ามาทำหน้าที่รักษาการแทนและหากรองประธานอาวุโสไม่สามารถทำหน้าที่ได้ก็จะให้รองประธานที่ดำรงตำแหน่งมายาวนานที่สุดรักษาการแทนตามมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคที่ สิบสี่ นอกจากนั้นคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายของ เอ เอฟ ซี ก็ชี้แจงถึงข้อตกลงในการจัดประชุมวาระเร่งด่วนโดยการเลือกประธานสหพันธ์คนใหม่ด้วยนะคะว่าจะสามารถดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อตำแหน่งว่างลงไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งหมายความว่าหากจะจัดการเลือกตั้งประธาน เอ เอฟ ซี คนใหม่แทนบินฮัมมัมก็ต้องรอจนกว่าจะพ้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง ไปก่อนค่ะ